คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาดูบรรยากาศยามเย็นช่วงนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นของวันที่ 30 กันยายน 2565 ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ทุ่งหนองลุงเส้นทางบ้านนานวลพงศิม พาเพื่อนมาเช็คอินในเวลายามเย็นกันจ้าตอนนี้ก็ปิดร้านแล้วเด้อปิดร้านเสริมสวยแล้ว ไทบ้านก็มารอเบิงน้ำต่อมาเบิงเขาแบบหาปูหาปลาใส่มองใส่เบ็ดกันเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆน้ำก็จะล้นรู้สึกได้ยินข่าวว่าเขาจะปล่อยน้ำออกมาอีกนะเพราะว่าน้ำแบบว่ามันท่วมเยอะเนาะ เขาก็เลยแบบ เขาก็เลยแบบว่าต้องระบายน้ำออกมาจาก เขื่อนแต่ละเขื่อน พร้อมๆกันเป็นจังหวะ ประตูระบายน้ำก็จะยกไล่ๆกันเป็นจังหวะแต่ละที่แต่ละเขตซ่านก็เตรียมตัวรับมวลน้ำอีกจ้า ฮัลโหล ตรงนี้จะเป็น บริเวณสระของ พ่อใหญ่อ่อน น้ำนี่ไหลแห้งเอาตรงกับบ่ได้ดอกเพราะว่าน้ำไหลแห้ง ด้านนี้ก็จะเป็นสระ ของ พ่อใหญ่อ่อนเนาะน้ำล้นน้ำไหลมาทางผิดแล้วก็มาทะลุนี่จ้า บรรยากาศยามเย็นก็หอมใบข้าวแมลงก็เยอะ ปลากำลังออกมาเต็มไปหมดเลย ปลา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  ว้าวได้กลิ่นควันไฟสุมไฟให้วัวให้วัวบ้านเรา ทานหนองกระแบหนองกระแบ นี่นะมีไอตายนี่ตอนแรงค่ำมาบ้านเราก็จะสุมไฟให้วัวกันปูดยุ่ง ยุ่งให้งู ตกเย็นมาแถวบ้านเขาก็จะเปิดไฟกันอย่างเงี้ย เป็นแถ วยาวไปเลย สุมไฟให้วัวเลย กลิ่นอายบ้านเรา บางคอกวัวเขาก็สิเปิดไฟสีส้มจ้า บางคอกวัวก็จะเปิดไฟสีส้มเนาะเปิดไฟสีส้มให้งัวแบบนี้ ว้าว ข้าวออกรวงเลยจ้ะ ข้าวออกรวงเลิศ ถึงตรงนี้ ไทบ้านก็ ตีรถกลับ ไปหาเบิง หาปรุงหาปลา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  ใส่มองใส่ที่ดักปลา เบิงไปเบิง อยากเห็นก็ต้องออกไปดู ปลาบืนไอ้นี่ปลาบืน ปลาบืน บืนปลา โอ้ ถึงตรงนี้เราก็จะเลี้ยวจ้า ไข่หอยเชอรี่ สีชมพู ตองตอง มันก็ตีรถกลับ รวด โอ้เขาไปย่ามตรงย่ามไส้กัน แมงกำลังเยอะเลยจ้า แมลง แมลงเข้าจมูกจ้า ขี่รถเร็วแมลงเข้าจมูก ว้าวได้แล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์ในค่ำเย็นในเย็นนี้เนาะ สวัสดีจ้า